เราอยากจะสร้างเด็กรุ่นใหม่ๆเข้าไปเป็นเกษตรกรมืออาชีพเก่งทางด้านการผลิตแล้วก็ด้านการตลาดด้วยคือจากเดิมที่เราบอกว่าผู้ผลิตต้องวิ่งหาตลาดเราจะเปลี่ยนแนวคิดว่าเราพยายามดึงการตลาดเข้าไปอยู่ใกล้ผู้ผลิตมากขึ้นต้องเข้าไปเติมเต็มในช่วงของ Covid สิบเก้า สิ่งที่จะได้ตามมาก็คือว่าผู้บริโภคเราเงินร้อยเดียวเธอเคยซื้อได้แค่หนึ่งชิ้นอาจจะได้ซื้อได้เป็นสองชิ้นผู้ผลิตก็มียอดขายดีขึ้นถึงแม้กำไรจะน้อยลงนะครับอย่างน้อยก็ได้ระบายของที่มีอยู่เป็นค่าจ้างลูกจ้างก็ยังดี
กรมการค้าภายในเนี่ยสามารถทำอะไรให้กับพวกเราประชาชนได้บ้างนะครับ
ก็คงมีสามกลุ่มที่พวกเราต้องดูแลใกล้ชิดที่สุดเลยคือกลุ่มของภาคเกษตรส่วนที่เหลือก็เป็นกลุ่มผู้บริโภคดูตั้งแต่ของใช้ประจำวันตั้งแต่เกิดจนกระทั่งโน่นแหละครับสิ้นสุดชีวิตอันภาคที่สามก็คือเรื่องการค้าการขายทั้งหลายนะฮะจะต้องไม่มีการฉวยโอกาสเอาเปรียบผู้บริโภคในเรื่องพฤติกรรมบ้างในเรื่องราคาบ้างในเรื่องความเพียงพอของสินค้าด้วย ภาคเกษตรที่ดูตอนนี้เราต้องการสร้าง smart farmer ต้องยอมรับแล้วว่าโลกมันเปลี่ยนไปมากถ้าเรายังขืนทำเกษตรแบบเดิมเราก็จะลำบากในการแข่งขันเรามีคู่แข่งเยอะขึ้นต้นทุนเราสูงขึ้นค่าแรงเราสูงขึ้นวัตถุดิบเราสูงขึ้นจะมีปัญหาในเรื่องของราคาเราอยากจะสร้างเด็กรุ่นใหม่ๆเข้าไปเป็นเกษตรกรมืออาชีพเก่งทางด้านการผลิตแล้วก็ด้านการตลาดด้วยมีการจัดหลักสูตรหรือจัดอบรมเด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามาในเวทีเยอะขึ้นแล้วก็มีสินค้าใหม่ๆเช่นพืชออร์แกนิกหรือจะเป็นพวกเลี้ยงกุ้งก้ามกรามกุ้งขาวนะครับต่อยอดให้กับสินค้าเหล่านี้แปรรูปออกมาเป็นรูปของอบเป็นรูปกวนอบแห้งแดดเดียวอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือเอาตลาดไปให้เขาเลยคือเราไปส่งเสริมในการทำธุรกิจในเรื่องของสินค้าคุณภาพทั้งหลายแล้วก็มี farm outlet ไปอยู่ในพื้นที่ในหมู่บ้านคือจากเดิมที่เราบอกว่าผู้ผลิตต้องวิ่งหาตลาดเนี่ยนะครับเราจะเปลี่ยนแนวคิดว่าเราพยายามดึงการตลาดเข้าไปอยู่ใกล้ผู้ผลิตมากขึ้น
กรมการค้าภายในก็ดูแลเราในฐานะผู้บริโภคด้วย
ต้องเข้าไปเติมเต็มในช่วงของ Covid สิบเก้า ผู้บริโภคเราได้รับความผลกระทบแรงมากที่แรงนี่ไม่ได้แรงจากราคาสินค้าแรงจากรายได้ทางท่านรองนายกก็เลยจัดให้มีการออกมาเรื่องการช่วยเหลือผู้บริโภคเป็นเฟสเฟสออกมาเริ่มขยายไปถึงห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นก็คือลงไปถึงท้องถิ่นลงไปถึงทุกอำเภอเลยแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอ เจ็ดพัน กว่ารายการ
เจ็ดพัน กว่ารายการ
ใช่ครับเราลดได้ตั้งแต่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่จะได้ตามมาก็คือว่าผู้บริโภคเราเงินร้อยเดียวเธอเคยซื้อได้แค่หนึ่งชิ้นอาจจะได้ซื้อได้เป็นสองชิ้นผู้ผลิตก็มียอดขายดีขึ้นถึงแม้กำไรจะน้อยลงนะครับอย่างน้อยก็ได้ระบายของที่มีอยู่เป็นค่าจ้างลูกจ้างก็ยังดี แต่ในเรื่องช่องทางในการติดต่อกับกรม เราก็มีระบบออนไลน์ มีระบบเข้ามาจดทะเบียนโดยไม่ต้องมาเองแล้วนะครับ เรื่องการขอเคลื่อนย้ายสินค้า แจ้งสต็อก คือไม่ต้องเป็น paper ก็มาแล้ว ใช้วิธีการเข้ามาในเว็บไซต์ของกรมได้เลย ถ้าอยากรู้เพื่อดูเลือกว่าเราจะขายที่ไหน เราจะซื้ออะไรยังไงนะครับ ก็เข้ามาดูได้ในเว็บของกรมค้าภายใน เราจะบอกว่าสินค้าเกษตรตัวไหนราคาเป็นยังไง ตรงนี้จะมีข้อมูลให้ดู อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มในดูแลของผู้บริโภคส่วนนี้สามารถเช็คราคาสินค้าบริโภคเราได้ ก็คือในเรื่องของการรักษาพยาบาล ทุกโรงพยาบาลจะต้องแจ้งราคายาให้กับกรมค้าภายในทราบ และกรมเนี่ยจะเอาว่าเข้ามาอยู่ในเว็บไซต์ของกรม เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยพี่น้องที่จะใช้บริการโรงพยาบาลนะครับ ท่านสามารถที่จะตรวจสอบก่อนที่จะเข้าไปใช้บริการได้เลย ว่าโรงพยาบาลไหนคิดค่ายาแพงค่ายาถูก กรมจะมีรายการยาทั้งหมด สามพัน กว่ารายการเนี่ยนะครับ นอกจากค่ายาแล้วตอนนี้เราเพิ่มเติมในเรื่องของค่าบริการ เช่นค่าห้องค่าตรวจวิจัยค่าเอ็กซเรย์อะไรพวกนี้นะครับ จะมีการเปรียบเทียบ เป็นช่วงที่กรมค้าภายในเองพยายามที่จะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้น พยายามที่จะเร่งรัดทำให้ตลาดเข้าถึงผู้ผลิตให้เร็วที่สุด และก็ให้เยอะให้ทั่วถึงที่สุดด้วย ในส่วนของผู้ค้าหรือว่าผู้บริโภคนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ณ วันนี้จะมีการใช้มาตรการทางด้านบริหารทางด้านกฎหมายเข้าไปดูแลในเรื่องของราคาสินค้า ในเรื่องของความเพียงพอ ในเรื่องของการฉกฉวยโอกาส ให้ผู้บริโภคเนี่ยกับผู้ขายเนี่ยมีความเป็นธรรมเกิดขึ้น ยังไงเราต้องผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ด้วยกันครับ
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ